บันทึกประจำวันหน้าที่ 113 วันนี้วันที่ 23 พฤษภาคม 2567 เวลา สามทุ่มสามนาที มาช้านะเพราะว่ากินข้าว เดี๋ยวเล่าเริ่มตั้งแต่แรกก่อน ก็คือตอนแรกอะเราตื่นมาตอนเช้าเนาะ เมื่อคืนน่ะนอนมาตีหนึ่งใช่ไหม แต่เราตื่นประมาณ 7-8 โมง ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน ไม่รู้ว่าเป็นเพราะความฝันไหม แต่ตื่นไว ซึ่งพอหลังจากตื่นมาไม่กี่นาที พ่อก็เรียกกินข้าวเสียงดังเหมือนเดิม ก็ถือว่าตื่นมาก่อน ซึ่งหลังตื่นเนี่ยเราก็นอนเล่นวันพังนิดนึง ไปห้องน้ำก็เล่นวันพังเข้าห้องน้ำอะไรทุกอย่าง แล้วก็ออกมากินข้าว กลับมาก็วันพัง <laughs> ก็คือกว่าจะได้อาบน้ำเตรียมทำงานก็ 10 โมง 11 โมง ซึ่งวันนี้ก็ใช้ Tomato ทำงานเหมือนเดิมเนาะ ก็ทำ collection สำหรับ Database เพิ่มเข้าไปเป็นของ User OTP ก็ทำให้เสร็จเรียบร้อยเนาะ ก็ทำของ User ทำ Token ทำ Profile User ถือว่าทำน้อยเหมือนกันนะ เพราะว่าปัญหาเดิมๆเลย มัวแต่ติดวันพัง แล้วก็เวลาพักเนี่ยเราพักนานกว่าปกติ ตอนเที่ยงเราก็กินกับข้าวที่มีเนาะ คือตอนเช้าตอนเที่ยงกินเหมือนกันเลย ตอนเช้าเนี่ยเป็นต้มยำปลา ตอนเที่ยงก็คือมีแกงส้มปลา ซึ่งตอนเช้ามีแต่เราไม่ได้กินตอนเช้า เราว่ามันไม่เหมาะกับตอนเช้า เราก็มากินตอนเที่ยงแทน กินเป็นหางปลาทั้ง2เมนูเลย <laughs> ตอนเช้ากินหางปลาต้มยำ ตอนเที่ยงก็กินหางปลาแกงส้ม ทีนี้ หลังตอนเที่ยงเราก็ทำงานเหมือนเดิม แล้วก็มีช่วงประมาณบ่ายสามมั้ง คือพ่อแม่เจอตัวเงินตัวทองใช่ไหม แล้วเหมือนพ่อเป็นอะไรไม่รู้ ตามฉบับคนต่างจังหวัดเลยชอบเห่อไปยุ่ง แล้วหมามันก็ไปไล่กัด แทนที่ถ้าไม่ยุ่งแต่แรกหมามันก็ปล่อยๆไป อะไรแบบนี้ เราก็เลยไปเดินดูแล้วก็จูงหมาตัวที่จะกัดออก คือมันกัดจริงนะ กัดหางอะไรเงี้ย แล้วพยายามลาก ตัวเงินตัวทองก็ใช้หางสะบัดโจมตีแต่คือน้องก็ทำอะไรไม่ได้แหละ ถามว่าตัวใหญ่ไหม ก็ ตัวประมาณไหนดีอะ ตัวประมาณคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งแล้วกัน เอางี้ จอ เราใช้จอ 27 นิ้วมั้ง ประมาณจอ 27 ยาวกว่าจอ 27 นิ้ว หมายถึงแค่ลำตัวไม่รวมหางนะ ยาวกว่าจอ 27 นิ้ว ความกว้างก็ประมาณ 3 ใน 4 ของจอ ก็คือตัวพอประมาณนะ คุณสามารถกอดได้เลย <laughs> ไม่ใช่ตัวเล็กที่แบบว่ากอดไม่ได้ ได้แต่จับ อันนี้คือกอดได้เลย แต่คงไม่มีใครไปกอดเนาะ หลังจูงหมาพ่อก็ไล่ตัวเงินตัวทองไป พอไล่เสร็จแล้วก็ปล่อย แล้วเราก็มาทำงานต่อ เสร็จปุ๊บ ก็ถึงเวลาประมาณ 5 โมง เราก็ อ้อไอ้วันพักที่เราเล่นวันนี้ใช่ไหมเราเล่นหมดทุกอย่างแล้วนะดู real time ดูกิตติศัพท์หมดแล้วเหลือ quest กิล จะมาเล่น quest กิล เกมกิล แล้วก็ ตอน5 โมงเนี่ยเราก็มาพักเนาะก็คือให้อาหารปลาให้นิดเดียวแหละ เออเพราะว่าพ่อให้ตอนเช้าแล้วแต่ก็โดนว่าอยู่นะว่าให้ทำไม <chuckles> แม่บอกคราวหลังไม่ต้องซื้ออาหารปลาแล้วให้เยอะก็เราก็ให้นิดเดียวนะถ้ามันหิวก็ให้มันก็ว่ายมาอยู่ จริงๆปลามันก็อดข้าวได้เป็น หลายหลายสิบวันใช่ไหมมนุษย์ก็อดข้าวได้7 วันแม่ก็ลองไม่กินดูสัก7 วันดิแล้วค่อยกินอะไรแบบเนี้ยคือแบบ คือใครๆก็อดข้าวได้ทุกคนมี limit ต่างกันแต่คือเวลาที่ต้องกินข้าวมันก็คือเหมือนเดิมอะเออถูกไหม เออ แล้วก็เอาขยะไปทิ้งเนาะให้อาหารปลาแล้วก็สั่ง Grab มา Grab มาส่งประมาณ 5 โมงกว่าเราก็เอากับข้าวมาชวนพ่อแม่กินพ่อแม่ก็เหมือนจะออกไปข้างนอกเราก็ รอแล้วระหว่างนั้นเราก็อ่านการ์ตูนรอทำอะไรรอในห้องรับแขกเนาะ จนจะ6 โมงก็มาเนี่ยประมาณ 2 ทุ่มเกือบ 3 ทุ่มพ่อแม่ก็กลับมา เราก็กินข้าวปกติกินตั้งแต่6 โมงแล้วนี่กินช้าหน่อยเพราะว่ารอเพราะว่าเราหุงข้าวไงข้าวหมดเราก็หุงไว้แบบมากินพร้อมกันทีเดียวปรากฏว่าพ่อกับแม่กินข้าวมาแล้ว คือโทรไปก็ไม่บอกว่ากินข้าวมาแล้วเนาะเราก็เลยต้องมานั่งกินคนเดียวพ่อก็เหมือนมาช่วยกินเนาะเออแต่พ่อมาช่วยกินคือมากินคือมันเราสั่งมาเนี่ยมันจะมีพะโล้ไก่ ไข่ห่อแล้วก็ยำเล็บมือนางพ่อกินแต่เล็บยำเล็บมือนางเนาะเพราะว่า เหมือนพ่ออิ่มแล้วแหละข้าวก็ไม่กินกินแค่ยำเล็บมือนางเล่น แล้วก็มาบอกว่าให้ช่วยกินเพราะว่ามันเป็นยำเดี๋ยวมันจะเก็บไว้ไม่ได้ซึ่ง เอาตรงๆนะเราเคยเก็บหมดแล้วร้านเนี่ยมันเก็บได้ทุกอย่างยำก็เก็บได้อร่อยเหมือนเดิม คือบางร้านมันไม่ได้ใช้มะนาวแท้อะไรพวกนี้มันถึงเก็บไว้รสชาติมันก็ไม่เปลี่ยน ประมาณนั้น ซึ่งเราเคยเก็บหมดแล้วเก็บได้ แต่พ่อกินกินกินแต่ยำนะกินจนหมด <chuckles> เราได้กินแค่ไม่กี่ชิ้นเอง เออ จริงถ้าอิ่มก็ไม่ต้องมาก็ได้ เพราะว่าทุกอย่างมันเก็บไว้กินพรุ่งนี้ได้ แต่ก็เหมือนเดิมก็ไม่รู้เราจะรอทำไมจริงๆหลายรอบแล้วนะที่เรารอแล้วพ่อแม่กินข้างนอกคือปกติอะถ้าสมมุติไม่มีอะไรกินใช่ไหมที่บ้านไม่มีอะไรกินถ้าไม่ต้องออกไม่ได้ไม่มีอะไรให้ออกไปไหนอะ แม่ก็จะสั่งผัดไทยร้านเดิมอะไรพวกนี้สั่งกับข้าวมากินเป็นห่อๆไม่ใช่กับข้าวหรอกเป็นห่อๆ คนละห่ออะไรอย่างงี้หรือไม่ก็สั่งต้มเลือดหมูมาถุงสองถุงซึ่งไม่พอกินหรอก แย่งกันกิน เออ ก็กินไม่พอ คือเหมือน mindset จะประมาณว่าสั่งให้ตัวเองกิน ถ้าสั่งเป็นห่อก็คนละห่อ แต่ว่าจะไม่สั่งเผื่อเราอะไรงี้ เพราะว่าเราไม่กินถั่วงอก ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันว่าทำไมไม่สั่งแบบไม่ใส่ถั่วงอก แต่แม่เลือกที่ไม่สั่งเลย ไม่สั่งให้เราเลย ไม่มีอะไรกินเราก็ต้องไปไก่แสนวุ่นเลยกินเนาะ หรือไม่ก็ถ้าสั่งกับข้าวมาก็แบบต้มเลือดหมูอะไรเงี้ย แต่แม่สั่งมาเหมือนมากินคนเดียว คือหลังจากแม่น้องกินมี4คนใช่ไหม กินไป2คนก็หมดแล้ว เรากินได้แค่แบบหมูก้อนเล็กๆอะ ที่เขาปั้นเป็นกลมๆใส่อะ ประมาณชิ้น2ชิ้น ประมาณ 2-3 ชิ้นดี อาจจะ4ชิ้นนั่นแหละ ได้แค่นั้นเลยไม่อิ่มแน่นอน <chuckles> ก็ได้ประมาณนั้นเลย แต่ว่าถ้าสมมุติมีเหตุจำเป็นที่ต้องออกไปข้างนอกเนี่ย ถ้าแม่มีเหตุจำเป็นที่ต้องออกไปข้างนอกเนี่ย แล้วที่บ้านไม่มีกิน แม่ก็จะออกไปข้างนอกแล้วกิน แล้วก็กลับมาเลย แล้วก็ไม่ได้ซื้ออะไรมา เราก็แบบไม่มีอะไรกินต้องมาสั่งเอง นั่นเลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงต้องสั่งข้าวกินทุกวัน เพราะว่ามันไม่มีอะไรแน่นอน แล้วแบบไม่มีใครคิดเผื่อเรา คิดถึงเราอะไรเงี้ย เห็นไหม เราก็ต้องสั่งกินเอง ซึ่งนี่ก็เคยเล่าตั้งแต่บันทึกแรกๆเนาะว่ามันเป็นเรื่องปกติ เรื่องปกติจนถึงขนาดที่ว่า เราสั่งมาแล้วเรากินคนเดียวเลย เก็บใส่ช่องฟรีซเก็บกิน 2-3 วันกินคนเดียวไม่แบ่ง เพราะว่าบางทีสั่งมาก็ไม่กินเหมือนกัน แม่ก็ไม่กิน มีการเลือกร้านอะไรเงี้ย จะไม่ อย่างที่เคยเล่าไปบันทึกแรกๆเหมือนประมาณว่า กินแค่ร้านที่ตัวเองคิดว่าดี อาจจะเป็นข้างทางโง่มีหนอนอะไรยั้วเยี้ย แต่ถ้าแม่เป็นคนเลือกแม่กิน แต่ถ้าร้านเราสั่งมาเป็นข้างทางเหมือนกัน แต่ร้านดีกว่า ไม่ใช่ข้างทางแบบธรรมดา แต่แม่ก็จะไม่กิน มองว่าเป็นข้างทาง ประมาณนั้นโลกหมุนรอบตัวเอง เราก็ตามนั้น ถ้าร้านไหนแม่กินก็เราก็จะสั่งร้านนั้น เว้นช่วงประหยัด เราก็จะสั่งร้านที่มัน โอเค มันถูก แต่คิดว่าหลังจากนี้เราก็คงไม่สั่งมาเผื่อแล้ว รู้สึกว่าเราสั่งเผื่อทุกวันวันละ200มาเป็นหลายเดือนแล้ว แล้วแบบมันก็มีแบบมากินบ้างบ่นบ้างกับข้าวเยอะแล้วสั่งมาทำไมอะไรบ้างอะไรบ้างจนรู้สึกว่า เราแถมมาวันนี้คือสั่งมากินก็ไม่บอกอะไรเงี้ย ที่บ้านไม่มีอะไรกินด้วยนะทุกคนต้องสั่งกินกันเองหมดวันนี้ แม่ออกไปกินข้างนอกไม่อะไรไม่อะไรทั้งสิ้น แล้วเราก็รู้สึกว่า ก็เราก็สั่งมากินเองคนเดียวก็พอมั้ง เพราะว่า ไม่รู้ดิ แต่ตอนนี้พ่อต้องกินแต่ปลาใช่ไหม เพราะว่าป้องกันไขมันในเลือด ก็โอเคงั้นเราสั่งมากินเองคนเดียวดีกว่า จะได้ควบคุมน้ำหนักด้วย ควบคุมปริมาณการกินได้ อย่างนั้น คิดว่าเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้เลย เออ เอ๊ย เริ่มตั้งแต่วันเสาร์ดีกว่า เพราะพรุ่งนี้มันมีโค้ดเหลืออยู่ต้องสั่งร้านเดิม แต่วันเสาร์นี้ต้องสั่งแยกเป็นเมนู เมนู เมนู มันร้านนี้มันไม่เปิดไง ร้านกับข้าวไม่เปิด ก็ต้อง คิดว่าน่าจะทำอย่างนั้น แต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็น่าจะเริ่มเปลี่ยนแล้วไปสั่งเป็นร้านแบบเป็นเมนู อาจจะต้องเปลี่ยนร้าน เพราะร้านนี้มันขายแต่กับข้าว ประมาณนั้น คิดว่าอย่างนี้นะ โอเค ก็เดี๋ยวรีบเล่นให้เสร็จเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปอาบน้ำเตรียมตัว ก็คือเราสังเกตแล้วว่าตัวเองอะ ถ้ายังไม่อาบน้ำมันก็จะเลทไปเรื่อย แต่ถ้าอาบน้ำอะแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เข้านอน เพราะฉะนั้นเดี๋ยว อัดเสร็จล้างจานอาบน้ำเตรียมนอน ตามนี้ เมื่อวานอะลืมเล่นคอฝึกฝน แต่เราไปเล่นก่อนนอน ลืมเล่นเลย วันนี้ไม่เล่นคอฝึกฝนนะ เดี๋ยวไว้เล่น พรุ่งนี้แล้วกัน สะสมจำนวน ที่กด refresh ได้ดองไว้ แล้วก็ทีเดียวไปเลย เดี๋ยววันพักเนี่ยสิ้นเดือนอีกไม่กี่วันเองประมาณ1สัปดาห์เนี่ยเราก็จะได้น้องยุงแดงใช่ไหม และเกวินก็คือ ไม่แน่ใจเดือนหน้าไหม เดี๋ยวขอดูก่อนเพราะว่าเราแคปภาพไว้อยู่ในมือถือ แต่เป็นโฟลเดอร์แยกเลยว่า เป็น วันพัง เดือนพฤษภา อ้าวไม่ใช่เดือนหน้ามิถุนาก็คือทั้งเดือนน่ะไม่ได้ทั้งเดือนไม่ได้เลยเป็นอะตอมกับปู่บอม เอาจริงเรารู้สึกว่าเราไม่ควรสุ่มปู่บอมเลยว่าเราสุ่มปู่บอมเดือนที่แล้วใช่ไหมแต่ถ้าสมมติเราไม่เติมไม่สุ่มเนี่ยเราดองเราไม่ซื้อตัวดำเราไปเอ้ยไม่ซื้อตัวแดงเราไปซื้อตัวดำของเดือนนั้นเนี่ย เราก็จะได้ ปู่บอม ตอนที่มัน return มา UR ได้เป็นปู่ดอม SSR ก็ต้องวางแผนนะวันนี้เราต้องดูล่วงหน้า ตอนนี้เรามี ตัวดำเท่าไหร่ไม่รู้แต่เดือนหน้าเราน่าจะเก็บตัวดำครบได้80ใบอันนี้น่าจะมีอยู่30มั้ง30เดือนหน้าบวกอีก80เป็น110แล้วก็เกวินเข้าเพิ่มไปอีก40เป็น150 150นี้ก็คือได้เกลอาจจะได้เกวิน UR เลยอาจจะนะอาจจะไม่ได้ก็ได้อาจจะได้ก็ได้แต่เราคงไม่เอาเกวิน UR เนาะเราคงจะสุ่มเอา50ตัวสุ่ม50ตัวเอาตัวเกวินถ้าได้อย่างอื่นได้ก็ดี เสร็จปุ๊บเราก็ไม่สุ่ม ก็จะเหลือ100ตัวแล้วพอคิงมาก็มี140แน่นอนว่าเราไม่เอาคิงเราไม่อยากได้ตัวย้อมแล้วเดือนถัดไปก็จะเป็นเมลสกาเมลสกาแล้วก็จะสุ่มอีก สุ่มอีกก็เหลือ90แล้วก็บวก เหลือ90เราจะได้เมลสกาเลเดด้าเพราะเรายังไม่มีเมลสกาเลด้าแล้วก็ได้ตัวเพิ่ม40เป็น130แล้วก็บวกอีก40 170ตอนที่ตอมมาของเดือนสิงหาเนาะพอเดือนกันยาแล้วก็เกวิน return เอามาปั้นดาวเฉย เอาตัวประกอบมาปั้น คือง่ายๆจะยังไม่มี UR ยกเว้น ตัวโบลอสจะมีโบลอส UR อย่างเดียว โอ้มันปัญญามาเลยนะปัญญามา อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเชียร์ได้เมื่อไหร่เนาะ ก็รอเชียร์อยู่ อ๋อมีเกือบลืมรับเลย ลืมรับเลย สำเร็จ quest แล้วด้วยฮะเอาให้ครบก่อน ส่วนตัวเรามองข้อเสียของเกมนี้อย่างหนึ่งก็คือมันอย่างที่บอกมันพยายามทำตัวใหม่อย่างเดียวแทนที่จะเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ซึ่งมันง่ายกว่าแหละตามแบบกัญชา เพราะว่าเกมนี้มันไม่ใช่เกมวันพังเนาะมันเป็นเกมกาชาที่ขอตัวละครวันพังมาใช้ เออ ถ้าเป็นเกมวันพังจริงๆอะแบบไม่ได้เป็นเกมแนวอื่นแล้วมาขอยืมตัวละครมาให้คนมาเล่นเนี่ย เกมมันจะพัฒนากว่านี้เยอะมันจะทำตามอนิเมะตามจริงแต่นี่คือย้อมย้อมแล้วย้อมอีกคิดตีมาเองมโนตีมาเอง แทนที่จะเพิ่มฟีเจอร์มาใหม่เนาะ ซึ่ง อืม ซึ่งจริงๆอะเรารู้สึกว่าตัวก็ไม่ต้องใหม่ก็ได้แต่เพิ่มฟีเจอร์เป็นอย่างอื่นมาแทน ส่วนตัวละครก็อาจจะมาให้สุ่มวนๆไปก็ได้เรารู้สึกตัวหนึ่งอะควรมาให้สุ่มสัก5ครั้ง เออเพราะสุ่มซ้ำเนี่ยมันได้ กี่อันนะขอเปิดเว็บแป๊บนึง O OPM The Strongest สุ่มได้ตัวซ้ำได้กี่ชิ้นส่วน ได้กี่เศษ อ๋อมีในวันทิปถามเลย โอ้บอกแต่ว่าได้ เศษ ได้กี่เศษแล้วกัน ไม่มีบอกนะ ตรงนี้อยากให้มันปลดลิมิตได้เป็นพันจัง เน็ตช้ามากเลย แจ้งเตือนไม่โหลด ตัวซ้ำ จำไม่ได้ว่าได้กี่เศษ แต่เกมไม่น่าให้เยอะนะ โอ้ มีคนถามด้วยตัวสำคัญซ้ำได้กี่เศษ SR 40 SR 30 แต่ดีนะถ้าเป็น SR ซึ่งเป็นตัวหาง่ายแทนที่จะให้เยอะ อ๋อ มันทำมาให้มันกลับกันด้วยมั้ง แบบว่าหาง่ายก็ให้เศษน้อยๆ มันจะได้ไม่ตันไว ทุเรศดีเนาะ แทนที่จะให้แบบ โอเค ตัวหายากก็เริ่มเศษน้อย แต่ก็ดีเหมือนกัน ดีเหมือนกัน เพราะว่ามันจะได้ง่าย มันจะได้ง่ายสำหรับตัวยากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย
趣味でヒーローをやっている。
ได้เศษ 40 ใช่ไหม แต่ว่า 7 ดาวใช้กี่เศษ นี่ 7 ดาวใช้กี่เศษ โอเค เอาแค่ 5 ดาวแล้วกัน 5 ดาวนี่ใช้ 250 เศษ 5 ดาวใช้ 250 เศษ มันเป็นอะไรที่ว้าวมากเลยนะ คือ 5 ดาวใช้ 250 เศษใช่ไหม แล้วประเด็นคือตอนนี้มันมีตู้วนซ้ำมาแค่รอบเดียวถูกไหม เพราะฉะนั้นพอได้ return เนี่ยเราอาจจะได้เศษมา 40 ซึ่งถามว่า 40 ได้ 5 ดาวไหม ก็ไม่ ถูกไหม มันได้แค่เศษ ได้เหลือขาดอีก 210 210 ต้องไปเล่นแต่ละโหมด วันหนึ่งอาจจะได้เพิ่มมา 3 เศษ คุณต้องเล่นกี่วันอะ 80 วันอะ ประมาณ 3 เดือนอะ ต้องเล่นอีก 3 เดือนถึงจะปั้นตัวหนึ่งได้ 5 ดาว อันนี้กรณีได้ตัวซ้ำด้วยนะ แต่ถ้าไม่ได้ตัวซ้ำเลยเนี่ย ถ้าไม่ได้ตัวซ้ำเลยนะ 250 เศษ วันหนึ่งได้ 3 เศษ 8 วันหนึ่งได้ 3 เศษ 80 วัน อ๋อ 3 เดือน 3 เดือนถูกแล้ว โอเค 3 เดือน 3 เดือนได้ 5 ดาว ตัวหนึ่ง แล้วถ้าสมมติทีม 6 ตัวล่ะ ก็ใช้ 18 เดือน ปีครึ่ง มันใช่เหรอยู วนซ้ำรอบนึงเหลือ 240 เศษ 240 เศษ ใช้ 70 วัน 2 เดือนนิดๆ 6 ตัว ปีกว่า ปีกว่าอยู่ดี เยอะนะ แต่ถ้าสมมติมันวนซะ 5 รอบเนี่ย 5 รอบเนี่ยได้ไป 200 เศษ โอเค ขาดอีก 50 เศษถึงจะ 5 ดาว 50 เศษ 5 ดาว คุณก็จะใช้เวลาในการปั้นแค่ประมาณครึ่งเดือน มันโอเคนะ ครึ่งเดือนไม่นาน แต่อย่าลืมนะว่าอันนี้คือได้ตัวหนึ่ง แล้วถ้าจะไปปั้นอีกตัวหนึ่ง มันไม่ใช่ว่าเอา 15 วันบวก 15 วันนะ ไม่ใช่นะ เพราะว่าการที่เราจะมาสุ่มตัวซ้ำแบบ return 5 รอบอะ สุ่มทุกเดือนเนี้ย มันไม่ไหว มันเก็บไม่ทัน เพราะฉะนั้นมันอาจจะช้า ตัวแรก ถ้าโฟกัสแค่ตัวนี้ตัวเดียวมันอาจจะ โอเค ไว ไว return 5 รอบ 5 เดือน อะไรอย่างงี้ แต่ตัวอื่นมันจะเริ่มช้าลง แล้วแต่ว่าเรากระจายกันยังไง ประมาณนั้น โอ้ อันนี้นานมากเลยนะยังไม่มาอีก โอ้ย เป็ดน้อย โอเค ไม่ได้เป็ดว่ะ โอเค ลงเร็วไป โอ้ เป็ด ได้เป็ด โอ้ ได้เป็ด ไม่ชอบนี้เลย คือมันเดายาก โอเคไหม เดายาก อะไรที่มันดิ่งเยอะๆเนี่ย มันจะค่อนข้างเดายาก นี่ก็ได้ประมาณ500ก็ได้ โอ้ย เป็ด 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 เอ้ย ถ้ามีเป็ดเราก็พร้อมลุย เอ๊ะ เอาเลย ได้เยอะ โอ้ my god โอเค เด้งไป เด้งไป สวย เป็ด เฮ้ย เป็ด เป็ดเยอะ เป็ดเยอะ อุ้ย เหมือนเมื่อกี้เห็นเป็ดอะ โอเค ที่เราไม่รู้ว่ามันจะโผล่มาตอนไหนเนาะ Five four eight โอเค โอเค อันนี้ไม่ค่อยดีหรอก ส่วนตัวไม่ค่อยดีหรอก แพ้ละ เออ อันนี้มันโด่ง มันโด่ง แต่มันไม่ได้เด้งแรง ติ้ง โอ้โห เยอะ เออ อันนี้ก็ไวดีเหมือนกันเนาะ Everything โอ้ ลูกแรง โอ้ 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 เร็ว เร็วไป อืม โอ้ย อด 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 นี่เด้งไป โอ้ อันนี้แพ้แล้ว กดลงเร็วไปหน่อย <laughs> ยังได้อยู่นะ โอเค ตามนี้ ขี้เกียจเล่นแหละ มันก็เยอะแล้วล่ะสำหรับเรา โอเค เราก็เล่นหมดแล้ว อันนี้ก็1 อันนี้ก็3 อันนี้ก็7ก็วันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันเนาะ ฝันดีครับทุกคน